The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่ 413 ประตู 2 แปลนิยายวันอังคารที่ 3 กรกฎาคม 2018 แองเจเล่โกรธ เขาคำรามและตีหนึ่งในมนุษย์กีบด้วยกำปั้นขวาของเขา ผมสีแดงยาวของเขากำลังบินในอากาศ แม้ว่าจะไม่มีลม มันเปลี่ยนเป็นหนามแหลมสีแดงและโจมตีชายอีกคน ตุบ มนุษย์กีบโดนกำปั้นของแองเจเล่อย่างแรง เสียงมันดังเหมือนฟ้าร้อง แล้วมันก็ถอยไปหลายก้าวจากแรงกระแทก ใบหน้าของเขาซีดลง และเขากำลังหายใจอย่างหนัก ผมของแองเจเล่โดนร่างกายของมนุษย์กีบอีกคน อย่างไรก็ตาม มันรู้สึกเหมือนตีโดนเหล็กหนาขนาดใหญ่ และมนุษย์กีบไม่ได้รับความเสียหายใดๆ หลังจากที่ช้าลง ตุบ หน้าอกของแองเจเล่โดนโจมตีอย่างแรง ทำให้เลือดไหลออกมาจากปากของเขา อย่างไรก็ตาม เขาใช้โอกาสนี้คว้าคอของมนุษย์กีบและบิดไปทางซ้าย กลับ หัวของมนุษย์กีบนั้นหมุน 180 องศา และมันดูเหมือนเขาถูกฆ่า แบะ มนุษย์อีกคนเห็นและมันเริ่มคำราม เสียงของเขาฟังดูเหมือนแพะ ดูเหมือนว่าเขากำลังเตรียมตัวที่จะโจมตีต่อไป และพุ่งมาหาแองเจเล่ทันทีหลังจากที่ปล่อยเสียงคำราม แองเจเล่เอนไปทางด้านข้าง และตีชายคนนั้นด้วยหนามแหลมบนศอกของเขา ชึกหนามแหลมแทงไปในใบหน้าของชายคนนั้น และมันแทงผ่านสมอง มนุษย์กีบตัวสุดท้ายล้มลงไปที่พื้น แองเจเล่หันหลังของเขาและมองไปที่มนุษย์กีบทั้งสอง และขมวดคิ้ว ข้าจะไม่ได้รับความเสียหายใดๆ ถ้าข้าชินกับร่างกายที่แท้จริงของข้า เขาหันมองไปที่ชาวนาหัวล้านก่อนที่จะพูด ดูเหมือนชาวนาไม่ได้ถูกรบกวนจากการต่อสู้ เขาเพียงเริ่มใช้จอบขุดพื้นต่อไป หลังจากที่แองเจเล่ขยับออกไป แองเจเล่ไม่ได้กังวล เขาเดินไปที่มนุษย์กีบทั้งสอง และก้มตัวลง เขาสัมผัสไปที่บาดแผลของใบหน้ามนุษย์กีบตัวหนึ่ง และส่งเลือดเข้าไปในปากของเขา มันเปรี้ยวและขม เลือดมีกลิ่นเหมือนทุเรียน แต่ชิปไม่พบร่องรอยของแบคทีเรีย สร้างงานวิเคราะห์และเปรียบเทียบผลลัพธ์ บอกเขาว่ามันคล้ายกับเลือดของสิ่งมีชีวิตใดๆในฐานข้อมูล แองเจเล่สั่งในใจ กำลังสร้างงาน กำลังวิเคราะห์ตัวอย่างเลือด มีโฮโลแกรมของร่างมนุษย์กีบกำลังยืนปรากฏในสายตาของแองเจเล่และเริ่มหมุนช้าๆ แถวข้อมูลถูก refresh อยู่ในโฮโลแกรม แองเจเล่กังวลเกี่ยวกับคืบหน้าของการวิเคราะห์ และตัดสินใจที่จะเพ่งความสนใจกับศพทั้งสอง เขาตรวจสอบกระเป๋าของมนุษย์กีบทั้งสอง แต่มันไม่มีอะไร จากนั้นเขาก็ดึงขอบของเสื้อผ้าเล็กน้อย แครก เสื้อผ้าของมนุษย์กีบทั้งสองฉีกขาดอย่างง่ายดาย และร่างเปลือยของพวกเขาก็สัมผัสอากาศ ร่างกายของมนุษย์กลีบนั้นแปลก มันไม่มีอวัยวะเพศ และส่วนล่างของพวกมันเป็นเพียงขาหลังลาสีดำที่เต็มไปด้วยขน แองเจเล่คิดว่ามันเป็นผู้ชายเพียงแค่มองใบหน้าของพวกมัน ความแตกต่างระหว่างมนุษย์กีบทั้งสองและมนุษย์ธรรมดามีเพียงครึ่งล่างของร่างกาย วิเคราะห์เสร็จสิ้น แสดงผลลัพธ์หรือไม่ ซีโร่รายงานกลับ ใช่ แองเจเล่สั่ง สร้างไฟล์ใหม่ ยักษ์ลา ความแข็งแกร่ง 36.2 ความว่องไว 11.3 ความอึด 21.7 พลังจิต ไม่ทราบ ผลการเปรียบเทียบสายเลือด ยักษ์ลาโบราณ ยักษ์ลาโบราณ ไม่มีข้อมูล ทักษะความสามารถ ความสามารถในการสืบพันธุ์สูง ยักษ์ลาสามารถสืบพันธุ์กับสิ่งมีชีวิตใดๆก็ได้ หมายเหตุ ถ้าคุณพบยักษ์ลาตัวเดียวมันจะมีมาอีกหนึ่งตัว ยักษ์ลาจะไม่ปรากฏตัวเพียงตัวเดียว ข้อมูลจากชิปถูกสร้างใหม่จากพ่อมดที่ทิ้งข้อความเสียงไว้ การแสดงออกของแองเจเล่เปลี่ยนไปเมื่อเขาได้ยินประโยคสุดท้าย แบะ เขาได้ยินเสียงคำรามที่คุ้นเคยมาจากด้านหลังที่ห่างไกล แองเจเล่ลุกขึ้นยืน และกำลังวางแผนที่จะถอนตัว ข้าควรจะฆ่าพวกมันทั้งหมด แม้ว่าสายเลือดจะไม่เป็นประโยชน์กับข้า แต่ข้าก็ยังสามารถแปลงมันเป็นรูนได้ มีความคิดชั่วร้ายในใจของเขา อย่างไรก็ตาม เขาได้ตระหนักถึงบางอย่าง ข้าได้รับความเสียหายจากยักษ์ลาเพียงแค่2ตัว ถ้าพวกมันมาเป็นกลุ่ม ข้าก็คงจะไม่สามารถอยู่รอดได้ ข้ากำลังคิดอะไร แองเจเล่ส่ายหัวและหยุดคิด เขาวางศพและเริ่มออกจากพื้นที่เพาะปลูก เขาทิ้งตาไฟไว้ในอากาศเหมือนเหนือโรงสี หลังจากผ่านไปประมาณครึ่งนาที ก็มียักษ์ลามากกว่า100ตัว พุ่งเข้ามาที่พื้นที่เพาะปลูก พวกมันละเลยชาวนาและเริ่มค้นหาแองเจเล่ซ่อนตัวในหมอกหนาข้างนอกพื้นที่เพาะปลูก และเฝ้าติดตามสถานการณ์โดยใช้ตาไฟ ยักษ์ไม่มีวิธีการติดตามเขา และพวกมันเดินไปรอบๆพื้นที่เพาะปลูก พวกมันเริ่มถอนตัวเมื่อพวกมันไม่พบอะไร ความสงบกลับมาสู่พื้นที่เพาะปลูก และตาไฟก็ค่อยๆหายไปในอากาศ แองเจเล่กำลังยืนข้างประตูหินบนชายหาด เขาสกัดเลือดสีขาวทั้งหมดออกจากศพทั้งสอง และเปลี่ยนเป็นลูกเลือดขนาดเท่าหัว กำลังลอยอยู่ในอากาศ ลูกเลือดขนาดเท่าหัวลดลง และมีไอน้ำสีขาวลอยออกมาจากผิวของมัน แองเจเล่เอื้อมนิ้วชี้เข้าไปในลูกเลือด และดวงตาของเขา บนคิ้วก็ปิดลงในขณะที่ดวงตาอีกคู่กำลังตรวจสอบสภาพแวดล้อมตลอดเวลา ประมาณ3 ชั่วโมงต่อมา ลูกเลือดที่กำลังลอยอยู่ก็มีขนาดเท่าลูกวอลนัท แองเจเล่เปิดปาก ผึบ ลูกเลือดบินเข้าไปในปากของเขาเหมือนสายฟ้า และเขาก็กลืนมันอย่างรวดเร็ว ไม่กี่วินาทีต่อมา การแสดงออกของแองเจเล่ก็เปลี่ยนไป เมื่อเขาลืมตา เลือดนี้มันทำอะไรได้ไม่มากนัก เพราะมันคล้ายกับสายเลือดของยักษ์ตาเดียว แต่มันเพิ่มความอึดให้ข้า เขากดหน้าอกของเขาด้วยมือขวา แองเจเล่คำราม กล้ามเนื้อของเขาเริ่มขยายอีกครั้ง และความสูงของเขาก็เพิ่มขึ้นจาก 4 เมตร ไปเกือบ 5 เมตร กล้ามเนื้อที่สมดุลของเขาเริ่มแข็งขึ้น และแข็งแกร่งขึ้น เขาได้ฟื้นฟูความเสียหายที่เขาได้รับก่อนหน้านี้แล้ว สายเลือดของยักษ์ลาไร้ประโยชน์ ข้าสงสัยว่าโรงสีลมที่อยู่เหนือของชาวนา มันคืออะไร น่าเศร้าที่ไม่มีวิธีการเกี่ยวข้องกับสายเลือดใดๆ ข้าจะตั้งชื่อพื้นที่นี้ว่าฟาร์มผีเสื้อ ข้าควรจะไปต่อ สายเลือดของยักษ์ลาแทบจะไม่ได้สนับสนุนร่างกายของเอนเจเล่ มันเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาเพียงเล็กน้อย แต่มันก็เหมือนกับอาหารเรียกน้ำย่อย นอกจากนี้สายเลือดของยักษ์ลาก็ไม่สามารถปรับปรุงยีนของเอนเจเล่ได้ ลักษณะส่วนใหญ่ของมันมีอยู่ในสายเลือดของยักษ์ตาเดียวแล้ว มันเสียเวลาเปล่า สถานการณ์ของเอนเจเล่ค่อนข้างซับซ้อน สายเลือดที่แข็งแกร่งของยักษ์ตาเดียวและสาวแมงป่องได้ปรับปรุงยีนของเขาที่อยู่ในระดับที่ต่างออกไปแล้ว เขายังต้องหาสายเลือดที่มีระดับใกล้เคียงกับสายเลือดระดับสูงทั้งสองที่เขามี มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะพบกับอะไรที่เหมือนแบบนี้ในโลกนี้ แทบไม่มีสายเลือดใดๆที่มีค่าในโลกหลัก และเขาต้องฆ่าสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนเพื่อหามัน ดินแดนฝันร้ายเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับเขาในการค้นหา โดยเหตุผลบางอย่าง แองเจเล่สังเกตเห็นว่าความคิดของเขาเปลี่ยนไปหลังจากเข้าผ่านประตูหิน บางความคิดได้โผล่ขึ้นมาในหัวของเขา และพวกมันก็ขัดขวางกระบวนการคิดปกติของแองเจเล่ แองเจเล่คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่ฟาร์มผีเสื้อ และสันนิษฐานบางอย่างว่ามันมีปัญหาที่สิ่งแวดล้อม มันดูเหมือนบางอย่างได้ขัดขวางความคิดของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ด้านในนี้ของประตู แองเจเล่หายใจเข้าลึกๆ เขาต้องการที่จะตากลมหนาวและสงบสติอารมณ์ เขาได้ยินเสียงที่เป็นจังหวะที่เกิดจากคลื่น เขาสังเกตเห็นว่าเสียงที่เกิดจากคลื่นมีรูปแบบเฉพาะและไม่เคยเปลี่ยนไป เขาหรี่ตา แองเจเล่เดินไปที่ทะเลและคลื่นกำลังกระทบชายหาด เขามองไปที่ทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่ก็ไม่พบอะไร ซีโร่บันทึกเสียงที่เกิดจากคลื่นและวิเคราะห์ความถี่ของเสียง สร้างงานรวบรวมเสียง วิเคราะห์ความถี่ แองเจเล่หลับตาและเพ่งความสนใจของเขากับการฟังเสียงคลื่นที่บันทึกโดยชิป เสียงคลื่นนะครับ เสียงจังหวะยังคงวนไป ช้าลง แองเจเล่สั่งในขณะที่ขมวดคิ้ว เสียงช้าลงทันที แต่มันก็ยังฟังเหมือนปกติที่เกิดจากคลื่น ช้าลงอีก 20 เท่า แองเจเล่คำนวณและสั่งอีกครั้ง ซ่า ในที่สุดเสียงก็มีการเปลี่ยนแปลง มันฟังดูเหมือนเสียงสัญญาณทีวี ช้าลงอีก5 เท่า การแสดงออกของแองเจเล่เปลี่ยนไป ทันใดนั้นแองเจเล่ก็สังเกตว่ามีบางอย่างแปลกๆจากเสียงของคลื่น ช้าลงอีก3 เท่า แองเจเล่คิด เสียงคลื่นอะทำไงดี เสียงที่เกิดจากคลื่นหายไป มันฟังดูเหมือนเสียงสัตว์อสูรกำลังคำราม เสียงทำให้แองเจเล่กังวลด้วยเหตุผลบางอย่าง เอาล่ะ ช้าลงอีก30 เท่า เสียงเปลี่ยนไปอีกครั้งด้วยความเร็ว ช่วย ช่วยเรา โปรดช่วยด้วย มันแหบแห้ง ทุ้มและช้า ผสมกันอย่างมั่นคง เสียงมันฟังดูเหมือนกับถูกบันทึกไว้ในอุปกรณ์ และทำงานอย่างช้า แองเจเล่ขนลุกเมื่อฟังเสียง แองเจเล่มองไปที่ทะเล มันฟังดูเหมือนมีบางอย่างซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำ เขาลังเลและเริ่มคิด และจบไปกับตอนที่ 413 นะครับ ก็ถ้ามีเสียงลมหรือเสียงอะไรก็ขออภัยนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรก็เสียงปกติเนาะ เปิดหน้าต่างอัดนะเสียงลมก็เข้า ก็ไม่มีอะไรครับ ขอรับชมกันต่อไปในอาทิตย์หน้านะครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับบน บาย ตัวอะไรน่าอยู่ในทะเล